ปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้รับข่าวร้ายก่อนดวลเชลซีและลิเวอร์พูล เพราะล่าสุดลีซานโดร มาร์ติเนซกับวิคตอร์ ลินเดเลิฟพร้อมใจกันเดี้ยง แถมต้องพักแข้งยาวๆร่วมเดือน แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดประกาศยืนยันผ่านเว็บไซต์อย่างเป็นทางการของสโมสรเมื่อวันอังคารที่ สอง เมษายนที่ผ่านมาว่า ลีซานโดร มาร์ติเนซ และวิคตอร์ ลินเดเลิฟสองผู้เล่นเซนเตอร์แบ็กของทีมต่างมีปัญหาบาดเจ็บเกี่ยวกับกล้ามเนื้อและจำเป็นต้องพักแข้งอย่างน้อยหนึ่งเดือน มาร์ติเนซโชคร้ายได้รับบาดเจ็บกล้ามเนื้อน่องระหว่างซ้อม ส่วนลินเดเลิฟเจ็บกล้ามเนื้อหลังต้นขาหรือแฮมสตริงจากเกมล่าสุดที่ปีศาจแดงออกไปเสมอเบรนท์ฟอร์ด หนึ่งต่อหนึ่ง เมื่อวันเสาร์ที่ สามสิบ มีนาคม ถือเป็นข่าวร้ายสุดๆสำหรับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดและกุนซือเอริกเทนฮักที่กำลังเข้าสู่ช่วงเกมลีกเก้านัดสุดท้ายของฤดูกาล ซึ่งจะเริ่มต้นด้วยการออกไปเยือนเชลซีวันพฤหัสบดีที่ สี่ เมษายนนี้ แถมมีเกมแดงเดือดกับลิเวอร์พูลที่โอลด์แทรฟฟอร์ดรออยู่ในช่วงสุดสัปดาห์อีกด้วย ปัจจุบันแมนยูไนเต็ดรั้งอันดับ หก ในตารางคะแนนพรีเมียร์ลีก โดยมี สี่สิบแปด แต้มจากการลงแข่ง ยี่สิบเก้า นัด แฟนๆแมนยูมีความคิดเห็นกันอย่างไรบ้าง คอมเมนต์บอกกันด้วยนะ ขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมคลิปจนจบ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้พวกเราด้วยนะ ขอบคุณค่ะ